มาดูข้อสอบเพดดิกรีกันบ้างค่ะสำหรับข้อนี้นะคะ สิ่งที่โจทย์ให้มาก็คือ a sex linked recessive allele นะคะ แล้วโจทย์ก็ถามหาหมายเลขสองหมายเลขหนึ่งและหมายเลขสามคืออะไรนะคะ แล้วก็ให้อธิบายจีโนไทป์ของหมายเลขห้าด้วยค่ะ ดังนั้นนะคะ เราก็จะต้องมาดูว่าเราจะต้องมาเตรียมสิ่งที่โจทย์ให้ก่อนนะคะ sex link ก็คือการที่จะต้องคิดเพศค่ะ เพราะมันมีคำว่า sex ใช่ไหม แล้ว recessive เนี่ยเราก็รู้ว่าต้องเป็นยีนด้อย ดังนั้นผู้ชายนะคะก็จะเป็น X D ใหญ่ Y เป็นปกติ X D เล็ก Y เป็นโรค ส่วนผู้หญิงนี่ X D ใหญ่ X D ใหญ่เป็นปกติ X D ใหญ่ X D เล็กเป็นพาหะ ส่วน X D เล็ก X D เล็กเป็นโรคค่ะ โจทย์นะคะ อยากจะรู้หมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองค่ะ หมายเลขสองเป็นวงกลมสีขาวนะคะ ดังนั้นก็จะเป็น X D ใหญ่ X D ใหญ่ X D ใหญ่ X D เล็กค่ะ ส่วนหมายเลขหนึ่งเนี่ยจะเป็นได้ทั้ง X D ใหญ่ Y X D เล็ก Y นะคะ ดังนั้นเราก็จะต้องหาทุกกรณีค่ะ กรณีที่หนึ่งนั่นก็คือว่า X D ใหญ่ Y cross กับ X D ใหญ่ X D ใหญ่ กรณีที่สอง X D ใหญ่ Y cross กับ X D ใหญ่ X D เล็กนะคะ กรณีที่สามค่ะ X D เล็ก Y cross กับ X D ใหญ่ X D ใหญ่ กรณีที่สี่ X D เล็ก Y cross กับ X D ใหญ่ X D เล็กค่ะ แต่สิ่งที่โจทย์ให้มาอีกนะคะ ก็คือหมายเลขสี่เนี่ยเป็นโรคใช่ไหมดังนั้นก็ต้องเป็น X D เล็ก X D เล็ก ซึ่งเราจะรู้ว่า X D เล็กตัวหนึ่งมาจากแม่ X D เล็กตัวหนึ่งมาจากพ่อค่ะ ดังนั้นตัวนี้ก็จะเป็นเหมือนกับแบบตัวช่วยเฉลยให้เรานะคะ ดังนั้นผู้ชายก็จะเป็น X D เล็ก Y cross กับ X D ใหญ่แล้วก็ X D เล็กค่ะ เพราะว่าต้องมีตัวหนึ่งเป็น D เล็กนั่นเองนะคะ ก็จะต้องหาว่าเฮ้ยงั้นลูกมีโอกาสเป็นอะไรบ้างนะคะ ก็จะเป็น X D ใหญ่ X D เล็ก X D เล็ก X D เล็ก X D ใหญ่ Y แล้วก็ X D เล็ก Y ค่ะ เห็นแบบนี้ก็จะได้ทั้งหมายเลขสอง หมายเลขหนึ่ง แล้วก็หมายเลขสามแล้วนะคะ X D เล็ก X D เล็กก็คือผู้หญิงเป็นโรคก็คือหมายเลขสี่เนาะที่ช่วยแบบหินให้เรานั่นเอง ดังนั้นค่ะ หมายเลขสามก็จะเป็น X D ใหญ่ X D เล็กก็คือหญิงที่เป็นพาหะนั่นเองค่ะ ส่วนผู้ชายก็จะมีโอกาสเป็นปกติ แล้วก็ผู้ชายที่เป็นโรคนั่นเอง ดังนั้นเราจะได้หมายเลขสองก็คือ X D ใหญ่ X D เล็ก หมายเลขหนึ่ง X D เล็ก Y หมายเลขสี่คือตัวที่โจทย์ให้ข้อมูลมาทำให้เราทราบทุกอย่าง แล้วก็หมายเลขสามคือ X D ใหญ่ X D เล็ก ส่วนหมายเลขห้าล่ะจะอธิบายว่าอย่างไร ซึ่งหมายเลขห้าผู้ชายเป็นโรคก็จะเป็น X D เล็ก Y ตัวหนึ่งก็จะมาจากพ่อตัวหนึ่งก็จะมาจากแม่ดังนั้น